คำสาปแช่งของยาย ตายโหงตายห่าไปเถอะไป มันคือวลียอดฮิตของยายสอนผู้มีวาทะเชื่อเฉือนขนาดแม่ค้าในตลาดยังเรียกพี่ แกชอบพูดชอบใช้เป็นประจำทุกเมื่อเชื่อวันกับลูกชายวัย8 ขวบซึ่งกำลังซุกซนตามประสาของเด็ก ซึ่งมักอยู่เฉยไม่ได้ พอตกเย็นหลังเลิกเรียนเมื่อไม่มีภาระช่วยเหลืองานบ้านแล้วไอ้รอดก็จะวิ่งเล่นตามประสาเด็กกับพวกรุ่นราวคราวเดียวกันกว่าจะกลับบ้านได้ก็มืดค่ำ หรือต้องมีคนมาเรียกนั่นแหละถึงจะกลับได้กลับไปพร้อมกับเนื้อตัวเสื้อผ้ามอมแมมเป็นที่เหนื่อยหน่ายอิดหนาระอาใจของผู้เป็นยายยิ่งนัก และยิ่งยั่วโทสะของยายสอนให้พวยพุ่งออกมาเมื่อไอ้รอดหลานชายคนเดียวของแกไม่ยอมเชื่อฟังบอกให้ไปอาบน้ำก็ทำนิ่งเฉย เอาหูทวนลมเสียนั่งดูทีวีอย่างไม่นำพาต่อคำบอกกล่าวของผู้เป็นยาย ทำให้ยายในบางครั้งถึงกับต้องสำทับด้วยไม้เรียว นั่นแหละไอ้รอดถึงจะได้ยินคำพูดของผู้เป็นยายแล้วรีบกระวีกระวาดยินยอมปฏิบัติตามแต่โดยดีไม่ขัดขืน ยายสอนต้องเลี้ยงดูหลานชายที่พ่อแม่ฝากเอาไว้ก่อนจะลงไปเมืองบางกอก ไปหาบขนมขายตามหมู่บ้านตามตรอกซอกซอยตามประสาคนความรู้น้อยแต่เพราะความยากจนความแห้งแล้งของผืนนา ทำให้ต้องดิ้นรนเพื่อปากเพื่อท้อง และเพื่อจะได้มีค่าใช้จ่ายในการศึกษาเล่าเรียนของลูกชายภาคบังคับให้ลูกเต้าของตนได้เท่าเทียมกับลูกคนอื่น ประการสำคัญหากต่อไปในภายภาคหน้าลูกเต้าเกิดปากเหมาะเคราะห์ดีมีบุญวาสนาเรียนจบได้เป็นเจ้าคนนายคน มีเงินเดือนเงินดาวพ่อแม่ก็คงจะสุขสบายพลอยมีหน้ามีตากับเขาด้วยซึ่งมันก็คือความหวังความใฝ่ฝันของผู้เป็นพ่อแม่ ที่ยอมอาบเหงื่อต่างน้ำกระเม็ดกระเมในเงินทองที่หามาได้ก็เพื่อลูกคนเดียวแท้ๆด้วยเหตุนี้ยายสอนจึงต้องทำหน้าที่ทุกอย่างเป็นทั้งพ่อทั้งแม่แต่ด้วยวัยเกือบ60สังขารที่ร่วงโรยกระดูกกระเดี่ยวโก่งงอความคล่องแคล่วก็ลดลงไปด้วย ยายสอนจึงกลัดกลุ้มกับภาระอันหนักและกลายเป็นคนขี้บ่นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้การบ่นด่าว่าก็เป็นวิธีผ่อนคลายความเครียดของแกไปโดยปริยายหากวันไหนไม่ได้บ่นไม่ได้พูดวันนั้นข้าวปลาอาหารขาดรสชาติจืดชืดไปหมด เพราะมันกลายเป็นอะไรที่ขาดไม่ได้ในชีวิตประจำวันไปซะแล้ว เด็กก็คือเด็กความคิดความอ่านมุมมองย่อมจะไม่กว้างไกล ผู้เป็นยายจะบ่นด้วยเหตุผลกลใดก็ตามแต่เด็กย่อมจะทำใจไม่ได้ โดนดุโดนบ่นหนักเข้าจึงได้แต่เศร้าซึมร้องห่มร้องไห้น้อยใจในชีวิตของตนเองที่ไม่สุขสบายเหมือนลูกบ้านอื่น ไม่ต้องโดนดุโดนบ่นเหมือนเขา ไอ้ลูกหมาพ่อแม่มึงไม่น่าทิ้งไว้กูเลี้ยงเลย กูเบื่อจริงโว้ยเวรกรรมอะไรของกูหนอ ยายสอนมักจะบ่นเมื่อหลานชายทำอะไรที่ไม่ถูกหูถูกตาหรือหากเป็นวันหยุดเรียนเสาร์อาทิตย์ก็จะมีเสียงเอตโรแต่เช้าให้ชาวบ้านชาวช่องได้ยิน ตื่นได้แล้วไอ้ขี้เกียจสันหลังยาวไปเลี้ยงควายไปหาหญ้าหากไม่ได้เต็มหาบแล้วก็วันนี้ไม่ต้องแดกข้าวนะมึง เหล่านี้คือวลียอดฮิตติดหูของชาวบ้านไปตายเถอะไป คือคำพูดที่แสลงหูไอ้รอดเป็นที่สุด ทำให้เขาคิดหนักน้อยใจที่ทำอะไรก็ถูกเกลียดชังไปหมดผู้เป็นยายไม่เคยพูดกับเขาด้วยปิยวาจาหรือวาจาที่รื่นหูเลยแม้แต่สักครั้งเดียว แล้ววันศุกร์วันสุดท้ายของชีวิตอันน่าเบื่อหน่ายของไอ้รอดก็มาถึงเมื่อเขาเลิกเรียนและเจอหน้ายายสอนที่บ้านเท่านั้นเขาก็ได้ยินคำสั่งทันที ไปตามควายที่ท้ายไร่หาหญ้าเพื่อวันพรุ่งนี้ด้วยหากไม่เสร็จไม่ต้องแดกข้าวนะมึง ยายสอนสั่งด้วยน้ำเสียงเฉียบขาดสีหน้าและน้ำเสียงแสดงความชิงชังอย่างเหลือคณา ไอ้รอดโยนกระเป๋าขึ้นบนบ้านออกวิ่งด้วยน้ำตานองหน้า ทั้งที่ชุดนักเรียนก็ยังไม่ได้ถอดเก็บเอาไว้มุ่งหน้าไปที่ท้ายไร่ ยายสอนเมื่อตะเพิดหลานชายไปแล้วก็นั่งตะบันหมากคอยหลานชายอยู่ในบ้านด้วยจิตใจที่ไม่ค่อยจะห่วงหาอาทรสักเท่าไหร่ กระทั่งความมืดโรยตัวครอบคลุมบริเวณนั้นชาวบ้านร้านช่องเปิดไฟทำอาหารเย็นกินกัน และปิดไฟเข้านอนกันเรียบร้อยแล้วก็ยังไม่เห็นหลานชายกลับมา ยายสอนคอยไปบ่นไปด้วยคิดว่าหลานชายตัวดีคงทะเลถลายอยู่ที่ไหนสักแห่งจึงยังไม่กลับบ้าน กระทั่งดึกดื่นสองยามจึงได้บอกให้บ้านใกล้เรือนเคียงรู้แล้วขอแรงออกตามหาอย่างร้อนรน ทุกคนถือไฟฉายคบเพลิงจุดหมายอยู่ที่ท้ายไร่ของยายสอน เมื่อยิ่งเข้าไปใกล้เสียงกระดิ่งจากคอควายแว่วให้ได้ยินทุกคนใจชื้นขึ้นเพราะเชื่อว่ายังไงไอ้รอดก็คงอยู่ที่นี่ เมื่อไปถึงไร่สังหรณ์ของทุกคนไม่ผิดเพราะควายสามตัวยังผูกติดอยู่กับหลักแต่ไม่เห็นตัวไอ้รอด หลายคนส่งเสียงตะโกนเรียกก่อนจะมีเสียงใครคนหนึ่งร้องด้วยความตกอกตกใจมาจากใต้ต้นมะม่วงว่าเจอแล้ว เมื่อทุกคนไปที่ตรงนั้นร่างอันปราศจากวิญญาณของไอ้รอดห้อยตรงเตงโดยปลายเชือกอีกด้านหนึ่งผูกติดอยู่กับกิ่งมะม่วงขนาดขาคน ทุกคนมัวตะลึงส่งเสียงอื้ออึงพร้อมกับช่วยกันนำไอ้รอดลงมาและส่งโรงพยาบาลแต่ก็สายไปเสียแล้ว แพทย์ลงความเห็นว่าเสียชีวิตไปแล้ว4 ชั่วโมง พิธีศพถูกจัดขึ้นในวันต่อมาพร้อมกับโทรเลขถูกส่งไปถึงพ่อแม่ กลับบ้านด่วนไอ้รอดผูกคอตาย มือไม้ของพ่อแม่อ่อนเรี่ยวแรงหายไปหมดแทบล้มทั้งยืนเมื่ออ่านโทรเลขก่อนจะตั้งสติแล้วกลับบ้านในเย็นวันนั้น แล้วชาวบ้านก็ได้เห็นภาพอันชวนสลดสังเวชหดหู่เมื่อพ่อแม่หลั่งน้ำตารดน้ำศพลูก ชีวิตชีวาแทบไม่มีอะไรเหลืออีกแล้วโดยมีผู้เป็นยายนั่งทำหน้าตาไม่ถูก เมื่อคลายความโศกเศร้าปริเวทนาการลงได้แล้วจึงได้ถามไถ่ถึงสาเหตุการตายของลูกชาย ก็ได้รับคำตอบจากชาวบ้านว่าสงสัยจะเป็นเพราะสาเหตุของความน้อยเนื้อต่ำใจที่โดนดุโดนบ่นทุกวัน โดยเฉพาะวลียอดฮิตที่ว่าไปตายที่ไหนก็ไปไป สองผัวเมียได้ฟังดังนั้นก็เชื่อทันทีเพราะพอจะรู้ระแคะระคายมาบ้างนานแล้วได้แต่เก็บความแค้นเคืองไว้ในใจหลายปีต่อมายายสอนร่างกายเฒ่าชะแรแก่ชราลง สัญญาความจำได้หมายรู้เสื่อมไม่รู้กระทั่งว่ากินข้าวหรือยังไม่กินทำให้ลูกเขยที่มีความแค้นอยู่ยิ่งรำคาญหนักขึ้น ไปตายที่ไหนก็ไปไป ลูกเขยว่าให้ด้วยความรำคาญเมื่อนึกถึงว่าลูกชายของเขาต้องตายเพราะใคร ยายสอนในตาฝ้าฟางค่อยๆคลานและใช้มือคลำลงบันไดที่สูงชันก่อนจะพลาดพลัดจากบันไดร่วงลงมากองที่พื้นและเสียชีวิตในทันที ลูกเขยมองด้วยความสมน้ำหน้าแต่เขาก็ถูกจับในข้อหาฆ่าคนตายเพราะไม่มีใครเชื่อว่ายายสอนพลัดตกบันไดลงมาตายเอง ทุกคนต่างเชื่อว่าเขาแก้แค้นแทนลูกชายของตน เวรกรรมแท้ๆ